สวัสดีค่ะทุกคน พี่หมอนพาแซ่บ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งค่ะ เรามาเก็บแมงจู้จี้ขี้ควายกันค่ะ
ก็อย่างฮั่น ฮะ งู หนู เนี่ย
สามโต
เขียดก็ได้ค่ะทุกคน วันนี้หมานๆ ได้ทั้งเขียดได้ทั้งแมงขี้ควายเลย
เอ้ย ท้องเล็ก เออ
ทุกคนเห็นไหมเขียดนี่ เขียดตัวไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้พี่หมอนได้แมงขี้ควายแค่นี้ค่ะ เขียดพี่หมอนเปิดให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะพี่หมอนไม่ได้หักขามัน เปิดเดี๋ยวมันจะเต้นหนี นี่ค่ะ พี่หมอนเอาปีกออกเรียบร้อย รอน้ำมันร้อนนะคะ นี่ค่ะ ทอดกรอบค่ะ เป็นกับข้าวเย็นนี้ค่ะ แมงจู้จี้ขี้ควายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเที่ยวบ้านพี่หมอนนะคะ เดี๋ยวพี่หมอนเอาข่าตะไคร้ไปฝากทุกบ้านเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีเจ้า